ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อของปู่ ปู่คำชนพี่น้อง ครับเมื่อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกแปด เลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่คำชนมีผู้โศกผู้หมันบ่เนาะพี่น้อง นี่นะครับ วันที่สิบหกพฤษภาคม สองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่คำชนพี่น้อง บนล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวพี่น้องมึงดู ครับ ชุดวิ่งก็มีเก้ามีสองมีแปดมีห้า ครับจับคู่เจ็ดเก้า เจ็ดแปดเจ็ดห้าเน้นเจ็ดเก้าเจ็ดห้าพี่น้องเอ้ยแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะพี่น้อง ครับส่วนเลขวิ่งกับมาเนาะพี่น้องเนาะ เก้า แปด นะครับ ผู้ใดกลับตัวไว้ก็ดีโศกมานี้ที่พี่น้องเนาะเจ็ดแปดออกแปดเจ็ดล่างนะครับ โอ้ถือว่าสุดยอดที่ห้องปู่คำชนเนาะพี่น้องเนาะเลขสามหาง ถือว่าบ่หลายนะพี่น้อง เอามื้อนี้พอเตรียมผ้ามาตามต่อยเนาะครับเนาะ ครับ หนึ่งมิถุนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับรัฐบาลไทยปู่คำชน ครับปู่ให้มาเป็นบทล่างนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด ที่จริงแล้วปูปูส่งมาให้ต่องวดเลยพี่น้อง แต่พ่อแต้ม บ่ได้ทันได้ลงเนาะเพิ่งจะมาลงนะพี่น้อง เลขออกแล้วปูคำนวณก็ส่งมาให้เลยนะครับ ครับเลขชุดวิ่นปูนะพี่น้อง สองสาม สองสามศูนย์สี่นะครับ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เก้าสองเก้าสาม เก้าศูนย์ตัวเก้าศูนย์เก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งปูจับปูได้บานพี่น้อง เก้าสาม เก้าเจ็ด เจ็ดสาม เก้าสองนะครับ ครับบานี้ปูเน้นนะพี่น้อง เก้าสาม เจ็ดสาม เก้าสอง ฮะเหลือเก้าเจ็ดตัวเดียวพี่น้อง ครับ มักสอบตัวใดก็จะลืมนะพี่น้องเด้อเลขบ่หลายหาง กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้เลขสามตัวได้อพี่น้อง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า สองนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่างเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้อง ครับหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยปู่คำชน บนล่างวิ่งเก้ากับเจ็ดชุดวิ่งกับสองสามศูนย์สี่นะพี่น้อง ครับปู่จับคุยเก้าสามเก้าเจ็ด เจ็ดสามเก้าสองนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็ตามนี้แหละพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปู่มันส่งมาให้เนาะครับเนาะ นี่ครับปู่คำชนรัฐบาลไทย ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปด วิ่งลูดบนล่างเก้ากับเจ็ด ครับชุดวิ่งสองสามศูนย์สี่ จับคู่เก้าสามเก้าเจ็ด เจ็ดสามเก้าสอง ครับสามตัวเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสองครับตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม